ขอบคุณนะคะ ตาส่องสายตาทั้งแขนขาละลอยพอตัวเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะผู้เคยนั่งหาน้องเคยผ่านมาไอ้สุขยังรอจุดน้ำตาไหลคลอเมื่อนี้รอรออายบ่เห็น ตาตากระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนหรือถึงก้อนที่ผ่านไปโดน สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาป้อนออกวันที่นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ
FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่งเสียงแล้ว
จำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นจำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นสายลมเวิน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 หนาวสวรรค์เมืองหวานเมืองจริงไอ้บ่จริงให้ส่งมาหาวาสนาเฮาน้องเฮาน้องกับสำนักเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยหลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายน้ำไปลอยลอยถึงนางน้อยให้คอยห่างคอยบ่คือเขาลาไอจังมากไอจังสอนนางเอกใหญ่จะมีนอนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนนำเขาเอียงไว้นะจ้า เศร้าละคืนเมื่อมาก็ยังเคยนอนยังหารออยู่ที่สู่แพงไว้บ่นอนใจคือมันหัวน้ำตาไหลหูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องบ่และน้องคอยหาอยู่สิคืนมาอยู่ กันไหม ไม่นางลานางลา ลืมอายนางมานางมาลืมอายคนบ่ไทยเด้อลาลืมง่ายป่าบ่มาหัวเพชรศรีสะเกษบ้านน้องมาห่างบ่ไหลลาแม่นหักชายไกลเป็นพี่น้องกาสิทาใจเป็นมาน้องกาสิต้นเทียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มาฟังน้องแม่หมอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายงานคนของใจให้คืนคงให้คืนคง จนจำบ่ลืมได้ ขอเชิญในความอนุญาตสลับฟังเพลงจังหวะได้เราอีกสักครั้งกันแล้วกันจ้า วัยรุ่นจ้า ส่งเสียงดัง
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ 12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับ ศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล่าค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่ 18 9โมงเช้าครับ แล้วก็มือออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมือแรกเลยครับ แล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ วันที่ 24 9โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ศิลปิน5คน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงแบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงหนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิง3มือครับ3มือก็จะมีศิลปิน แต่ละ3วันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ3มือในหนึ่งลิงในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก100เอ้ยจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ